อ่าสวัสดีครับ วันนี้เป็นการแข่งขันการ์ดที่ 4 ของ
อ๋อ
ร้านพี่นะครับ
ครั้งแรก
แข่งทุกวันเสาร์นะครับ วันนี้เราจะแข่งอะไรครับ
ซัมเนอร์
เย
Summoner ไว้ต้อนรับกัน้ต้อนรับการ์ดไทยนะครับ การแข่งครั้งแรกของร้านนะครับไอ้โตะมันกระเทือนเลยต้า
อ่า
ถามว่า
เดี๋ยว
ต้องอธิบายไหม
เราจะเล่นกันเกมเดียวรู้เรื่องเลย เดี๋ยวพี่จะอธิบายไป
ร้อนว่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วกัน อธิบายเท่าที่พี่จะพออธิบายได้
เล่นครึ่งชั่วโมง
เล่นกันแป๊บเดียว อ่ามา
เล่นอย่างกับน้ำตก
ผัดกระสับหรือจะแตกการ์ดอะไรก็ว่าไป เกมเดียวรู้เรื่อง เดี๋ยวลูกเต๋ามาให้
เอาการ์ดเอาให้ละเอียด เอาให้ละเอียดโยนเผลอๆสับปุ๊บก็โยนออกใบหนึ่งเผลอๆสับปุ๊บก็โยนออกใบหนึ่ง
อ่ะ
แพ้
ชนะลงก่อน ชนะลงก่อนเลยเอ้ย
เอาโยนก่อนเลย
มากกว่าลงก่อน
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหนึ่งชนะหกนะกูบอกไว้ก่อน
แต่กูทอยได้หก โอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ
เฮ้ย อุดวิดอ้าวทางซ้ายมืออ้าวฮิวลืมบอกอ้าวพี่ฮิวอะไรมาเล่นครับ
ครับ เอาเด็กไฟครับ
ไฟทีดีตอนนี้มีแค่ทีดี
เด็กไฟนะ แรงร้อนเป็นเป็นทีดีครับ
ตัวเจ็ด
ของพี่ขาย 195 นะครับ แบบแบบไม่สุ่มไอ้ยแบบสุ่ม ถ้าสุ่มจะประมาณ 205 บาท พอพี่มาแกะต้องเพิ่มความเสี่ยงหน่อยต้าเอาอะไรมาแข่ง
ครับผมเอาดินมาแข่งครับผมวัน
ดินนะ เอานะครับ คนแรกจะได้ค่าล่างจะได้มี MP5 นะครับ
โอเค เริ่มก่อนเลยวัยรุ่น
อ่าฮะ
มี MP อันนี้ไม่ใช่ buddy นะครับ เรามาเรามานับ MP กัน
ใช่ใช่เผื่อไว้
เอาเริ่มแล้วนะเริ่มก่อนจั่วหนึ่ง
เอาเลย
เริ่มจั่วหนึ่งครับ ก็ก็เอ่อเริ่มเล่นเราจะมีการ์ดเราจะจั่วการ์ดมาเจ็ดใบก่อน พอเข้า turn เราก็จั่วอีกหนึ่งคนแรกก็จั่วหนึ่งเลยครับ เล่นไปที่เดี๋ยวอธิบายไปนี่เหรอวะ
สอง สองสี่
สองนี่คือค่าลงก็คือนี่กดดิ
กดด้วยกดด้วย
อ่ะไม่ถนัดเลย
สอง
ไม่ชิน
ลบอีกสองเอาให้ชินเอาให้ชิน
โอเค
อ่า
ผ่าน
ผ่านครับ
ค่าลงเหลืออีกหนึ่งจะลงอีกไหม
ไม่ลงครับ
อันนี้นะครับ
เฮ้ย
ไหนวะค่าลงอยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ก็ผ่านแล้วไหมล่ะ
ไม่ไม่
ไหนวะไอ้
อ๋อ
ยาก่อน
เหี้ยค่าลงอยู่ไหนวะ
ถ้าลงอยู่ซ้ายบนครับอยู่ตรงนี้
อ๋อนะขวามันชายนี่หว่านี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน แข่งไปเริ่มนี่ค่าลงสองอ่ามา
จวดสอง
ตึ๊บ
คนเริ่มหลังได้จวดสอง
คนหลอกจุดสองนะครับก็ MP เป็นเจ็ด
อื้อหือ
คนเริ่มก่อนได้เปรียบได้ได้เปรียบอะไรไหม
ได้เปรียบมากเลยครับ ลงก่อน
ข้ามมาทีละตัวเลยไหม ไม่ได้มันก็ได้
เพราะว่าการจะรวมร่างเนี่ยต้องเอาตัวเนี้ย ต้องอยู่หนึ่ง turn ตัวล่างอะ
อืม
ลงหลังก็เลยเสียเปรียบ
หนึ่ง
ดึงไดดึงดี
สอง
เฮ้ย ไอไก่มาแล้ว
สอง
วันอาโนไม่ปั้มไม่ใช่
อืม
ตีได้นะครับ
อันนั้นเจ็ด
อ๋อ ยังลงไปเรื่อยๆอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เอามันเป็น main phase อยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพอหมด main phase ก็จะตีได้ Attack เท่าไหร่ครับ
อ่าห้าครับผมตัวนี้
อ้าวนี่ defense เท่าไหร่
เจ็ดครับผม
เนี่ย
อันนั้นก็เจ็ด
เจ็ด
อ้าวตีไม่เข้าครับถ้าเกิดอยู่อยู่แนวหลังเนี่ยเราจะมีสองแนวเห็นไหมครับ
เอามากัน
ถ้าแนวหน้าเนี่ยตีกับแนวหน้าจะเอา attack มาวัดกัน แต่ถ้าเกิดแนวหน้าตีแนวหลังจะเอา defense กับ attack มาวัดกัน
อ่าขอดูหน่อยฮะตัวขอดูหน่อย
แต่ถ้าเกิดแนวหน้าตีกับแนวหน้าใครใครแพ้ตาย
ตายตี Stone Curse หนึ่งตัว
แต่ถ้าแนวหน้าตีแนวหลังเนี่ย ถ้าเกิด แพ้ไม่มีใครตาย แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดทาง defense แพ้ defense จะตายนะครับร้อยสามสิบเก้า
กลัวกลัวตายจังเลยนาริสเนี่ยเฮ้ย
ของใครเนี่ย
โกตาย
นาริสมันแรงคิดได้เยอะเกินเอ่ออยากได้
พูดไปเลยไม่ต้องกระซิบหรอก
Monster Heart เขาสักใบไหมไม่เอาดีกว่าพอละ
อ่าผ่านในพี่เต็ม
ก็ถึงจุดสองหนึ่งสอง
เป็นพี่นะวางวันอันละออแม่งเลยตอนหน้า
โอ้โห
จริง
รวมล่างนะ
อ่าลมลมล่างครับ
ดีไหม
ประกาศลมล่างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอาดีๆนะ
สอง
เอ้ย เราไม่ได้เอา playmat ของ
ซัมมอนเนอร์
มี
มีด้วยเหรอ
ของ
กว่า
มีนี่เอาของมึงซื้อทีดีไปไม่เจอเหรอ
อ๋ออ๋อ
อยู่ในกล่องนะเป็นกระดาษกากๆอะ
ใช่ใช่ สอง
กระต่ายกัน
โอ้โห
ลดอุ้ย อะไรวะสแกนหน่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ยลดหมดเลยเหรอ
เหลือเป็นห้าอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อย่ากดเดินตรงเนี้ยอย่ากดเดิน
อยากอยากกดดูตรงไหนนะ
มือมึง เอามึงมีเจ็ดใช่ไหมมึงลงเท่าไหร่
อ่าใช้ไปสองใช้ไปสอง
โอ้บ้านนอกจริงเลย
เฮ้ย
รวมล่างนะรวมล่าง
โอเค
นี่มึงไอทีร้านกูจริงวะเนี่ยไอฮิวเอาทำตัวแข็งๆแล้ว
จริง มันแข็งแล้วอะตอนนี้
หนึ่งดอก
สามสี่
โอ้ย
อุ้ย
ไปครับ
ตอนนี้
เอาเดี๋ยวมันจะตีข้างหลัง
เหลือสามใช่ไหม
อ่า
อันอันนี้อันนี้คือตี เท่าไหร่หก
คือ ถ้าถ้าตัวนี้ตายปุ๊บมันจะเอาตัวนี้ตีข้างหลัง ก็จ่าย heart หนึ่งมันจะกิน heart
คนนี้ตีเท่าไหร่อะ
หกเจ็ดแปดเก้า
เก้าเลยเหรอ
หกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
เนี่ยแต่เท่าไหร่เนี่ย
ห้าครับผม
เอออ่อนเหลือเกิน
บาวิว
ดินนี่ attack อ่อนจริง
จบแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะวัดแอคแท็กอะไรกับเขาเนาะต้นเคิร์ฟ
ใช้ไปเหลือสามใช้ไปสี่เอามาสองสามจบเทิร์นเอาเป็นเจ็ด
ๆบอกแล้วถ้ามีวาอานไปออนะ เรียบร้อย
จริง
บอกแล้วพี่บอกแล้ว
จุด
ทำอะไรครับ
ไก่รวมร่าง
อันนี้ stone เมื่อไหร่หายเนี่ย
โด
สองเทิร์น
สอง turn ครับสอง turn
ก็คือจบไอ้ต้า ไอ้จบ
อืมอืมจบ
จบต้ากลับมาอีกรอบหนึ่ง
จบไปต้า
มันตบ Stone Curse ซ้ำให้ตัวเดิม
เอาเลย ไม่ได้ไม่
ไม่
ไม่
ได้
ได้ไม่ได้ใช่
ได้ไม่ได้
stone คือไม่ได้
ไหมโอเค
ซ้ำไม่ไหลเอา stone ตัวอื่น
หนึ่งตอนนี้เป็นเก้า
เก้าเอง
อันนี้ตีเท่าไหร่
ตอนนี้ยืนยืนเฉยๆสิบสอง
Attack ถ้าตี
สิบสองรุนแรงเหลือเกิน
ยิงแข็งโป๊กเลย
ใช่แข็งโป๊กเลยมือมีกี่ใบอะ
เออ เอาแล้ว
สี่
สี่
เอาวัดไม่เล่า วัดไม่เล่าฆ่าตัวนี้ได้นะ
อยากวัด
เอาอยากวัด
เฮ้ยเย็ดขี้
โอ้ย
ว่า
แอทเท่าไหร่
อ่าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ด
แล้วนู่นเท่าไหร่นะ
แล้วพอเราตีแล้วแล้วมันจะบวกอีกสอง
แล้วนู่นเท่าไหร่
อันอันนี้สิบสอง
เอารวมร่างได้อีกวะเนี่ย
ใช่รวมได้ แต่ผมอยากเก็บเก็บเก็บเผื่อไว้อุบิเหตุอะไรนะครับ
สิบสองนี่เท่าไหร่เนี่ย นั่นเท่าไหร่
อันนี้ตอนนี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
สิบสองเนี่ย
อันนี้อ่า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
แต่ตีแล้วเดี๋ยวจะบวกสอง
ใช่ถ้าตีแล้วจะบวกสองใช่ครับ
เป็นสิบสาม ถ้าเกิดรวมร่างเป็นเท่าไหร่
ถ้ารวมล่างก็จะบวกอีกสองครับผม
เอ้ยลุยเลยเปล่า นี่คือนี่การแข่งจริงนะครับ แต่ว่าต้าเนี่ยเพิ่งหัดเล่นพี่ก็เลยลองนะไม่ได้ซีเรียสครับก็เลยแข่งกันเลยเออเนี่ยรวมร่างได้ไหมฮิวพี่บอกบ้างอะไรได้บ้างได้ไหมแต่ไม่บอกแค่แนะนำเฉยๆว่าเออ
อ่าไม่เป็นไรได้ บอกได้เลยบอกได้เลย
ถ้ามันรวมร่างอะแต่ต้าเขาก็รวมกลัวเสี่ยงอะแพ้แล้วตายแต่ถ้ารวม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ถ้ารวมร่างตีได้นี่ชนะแทบจะชนะเลยนะ
โอเค
แต่ถ้าแพ้มึงเอาจริงดิ
ตีเลย ลอง
อ่าแอดเป็นสิบสามใช่ไหม
ใช่สิบสาม
ชนะแค่ไหน
สิบสามสามสิบสาม
อ่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนหนึ่ง
อ่าเล่นกันอย่างนี้
เอ้าเอาอีกแล้ว
ไอ้เล่ฮิวเอาไปบวกเลยนะมึงลบ
อุ้ย เฮ้ย
สโตนเคิร์ดตัวนี้
โอเค
เพื่ออะไรไอ้ต้ามึงโดนแน่
ขานะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
มึงตายซะไอ้ต้าอ้าวเหลือเหลือสี่ไม่เหรอ
อะไรนะครับ
มึงเหลือสี่ไม่เหรอ
อ่าผ่าน
ลืมลงลืมลง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ่าลงลงได้ลงได้
ขอโทษ ผ่านแล้ว
นี่การแข่งจริงแต่ว่ามันก็ไม่ซีเรียสนะครับ แจกหยินใบเดียว
ไอ้ติดตัวนี้ติดตน
โอเค
อืมเฮ้ย อยากตีไก่ว่ะ อืมแล้วเมื่อกี่ใบ
สี่เอง
สี่เหรอ
ใช่
อันนี้ตอนนี้เมื่อเมื่อโจมตีบวกสอง turn ใช่ไหม
ตัวไหนฮะ
ก็ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ใช่ใช่บวกสองเทิร์น
ถ้าตอนนี้ยืนสิบสาม
ใช่สิบสาม
อ่าลิเวอร์พูลจบแล้วนะครับ เสมอกันสองสองแบ่งแต้มกับฟูแล่มน้องใหม่ไปนะครับ
สิบสี่สิบห้า
เอ๊ะ มุกฟอยกูไปไหนวะเนี่ย
ไก่ดิฟเท่าไหร่
ไก่เจ็ด
ไก่ดิฟเจ็ดอีกโอ้ยเฮียกินดิฟเยอะจังวะ
ไอ้ยอย่าด่าดิอย่าด่า
อื้อหืออยากลงตัวไปตีไก่แต่ว่าไม่เอาอืม
ไหนว่าไก่อยู่ไหนวะ
ไก่อยู่นู่น
ไก่อยู่ดี
เอาจะตีได้ไงนะ
ก็เดี๋ยวจะตีนี่แต่ว่าจะลงไง
จะจะพังหน้า
อ๋อ
อ่ะตีเลย
ตีตี
บอกมึงแล้วไอ้ต้าเห็นไหม
แอสิบสี่
บอกมึงแล้วต้องฆ่ามันให้ตาย
สิบสี่ใช่ไหมตอนนี้สิบสาม
สิบสี่สิบสี่
บอกแล้วให้รวมร่างเห็นไหมไม่งั้นมันตีมึงไม่เข้าหรอก พี่คิดไว้แล้วเดี๋ยวมันโต้กลับแต่พี่บอกมากไม่ได้
สอง ถ้าแถวบวกสองเป็นสิบห้า
ก็เป็นสิบสิบห้าใช่
อ่ะ ลบไป
เอาดิเอาดิโอ้เอาดิเอาดิอ้าวทำไมไม่ no attack ก่อนวะ
ไว้แท็ก
อ่า no ad เหรอ
เอาแอดเหรอนี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะแจกหยินใบนี้นะครับหยินมุก
ตอนนี้สิบสี่ร้านหน้าไปโดนมันตี
อย่าคิดดังเดี๋ยวตาคิดออก <laughs> ออกคิดได้คิดได้ไม่เป็นไร อ่ะเอาแปะเนี่ยมุกพี่ว่าอีกหน่อยเนี่ย
ได้ไปสองเลยอีกสอง
มีราคาแน่นอน มุกฟอยล์ตัวเนี้ยเอ่อไม่ใช่ฟอยล์มุกเนี่ย เดี๋ยวใครชนะพี่จะแจกตัวนี้นะครับ
อืมมีหนึ่งไว้ให้ตั้มเลยเหลือใช้ได้อีกสองใบ
อ้าวอ้าวมาเด้มาเด้
เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
ได้อีกสองใบนะครับเหลืออีกสี่นะครับไอ้ยวางแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้จัดจากกันไปเลย แล้วมึงเหลือสี่เหรอ
เหลือสี่เหลือสี่
อ๋อแสดงมึงใช้ได้ใบเดียว <laughs> มึงคิดอย่างนี้
ไม่ไม่ผมตอนนี้ผมใช้นำอยู่
ฮะ
ผมใช้นำอยู่ เพราะว่ามันสองสามไง ผมก็สองสาม
อ๋อก็ผมได้ใบเดียวไง
เชื่อเลยถ้าใช้ไปปุ๊บ
ไอ้ยอย่าด่าเลย
ไอ้ต้าแก้มาใช้ปุ๊บเฮ้ยใช้นำได้ไงวะ อ่ะยิง
เฮ้ย ยิงเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
กูบอกมึงแล้วไอ้ต้าให้รวมร่าง
อุ้ย ผิดกอง
ถ้ารวมร่างฮิวก้าตีไหมเนี่ยสามร่างเนี่ย
อาจจะไม่ เพราะว่าไม่มีไอ้นี่ด้วยไม่มีตัวเล็กด้วย
ไม่มีตัวบวกไม่นู่นนี่นั่นเลยต้าเอ้ย
อืมไอ้นี่ตีไม่ได้ติดโตนผ่าน
มึงใช้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช้ไปเดี๋ยวสี่
เหลือสี่เอง
สอง
เอาแล้วขึ้นมาแล้วแม่งตีหมดอะฝั่งสโตนไปก่อนจิ้มหนึ่งเดี๋ยวจะตีมัน
เหี้ย
ผมผม
เฮ้ย
เหี้ยไอ้สัส
ผมจะผมจะตี
อะไรของเนี่ย
เหี้ยโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ยสโตน
อ๋อจะไปตีมันใช่ป่ะ แอดเท่าไหร่เนี่ย
หก
อันนี้ยืนยืนเฉยๆเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แปด เจ็ด
แล้วนี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เก้าครับ
อ้าว
เอาขึ้นมาเดี๋ยวก็โหตัวนี้ตัวนี้ติดโซนที่ต้องจั่วหาม้า
มึงใส่ไปด้วยเหรอม้าขาวอ่ะ
อืมใส่
เฮ้ย
ใส่กันทุกคนเลยตอนนี้
ตอนตอนนี้ใส่หมดเลย มิติกกี่ใบแล้วนะ
อะ
มิติกใช้ไปกี่ใบแล้ว
ใช้ไปสามใบ
อืมตีเลยเปล่า
ตีเราต้องตี
โอ้
ไปไม่มีค่าตีกลัวอะไร
กำมากี่ใบ
ง่าย ฟาริดสุไลมาน
สี่
โอ้เฮียทั้งสี่ใบ
ไม่ฟาริดสุไลมาน
ตายตายตาย
อ้าว
ต้นเคิร์ด
อ่าเนี่ย stone แล้วกูกำลังจะตั้งพอดีเลย
ตอนเลย
stone เลย
บังทำผิดอะไร
นี่แหละวิชาโกงทุบลงมาเมื่อกี้การ์ดเพิ่มขึ้นมาสี่ใบ
ว่าเอาดอกขึ้นมือ เอ้ยเอาชายขึ้นมือด้วยหนึ่งใบ
ใช่
อันนั้น attack สี่
เฮียเล็งหนูกูเลย
แค่ดูแค่ดู
Defense อะไร
สี่กระสุน
ที่เป็น
บังทำผิดอะไร
เป็นบังมันผิดตรงไหน
ไหนดูนี่หน่อยสิ
ผมอยากลงนะเพื่อเอาไปแต่จะเจาะเขาไม่เข้าอะดิประเด็นตัวนี้
แล้วมึงจะเหลือพีไว้ทำไมอ่ะ อ๋อลงไม่ได้
อืมก็ต้อง ก็ต้องลงแหละ
อ๋อค่าลงเท่าไหร่เนี่ย
สองครับ
อ๋อสอง
ว่าว่าปุ๊บตรงฝั่งเนี้ยอยากได้
ผ่าน ผ่านแล้วผ่าน
จัวหนึ่ง
แรกแม่
จัวสอง
วันอันสวยใช่มึง
อืมติดตนดิฟเจ็ดกับดิฟเจ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่เจอกัน
เฮ้ยทำไมมองข้ามไปงั้นน่ะ
ทำไมคุณพี่มองข้ามอะไรอย่างนี้
มีตัวฟีดเหรอ
สอง
เฮ้ย
โอ้ มาแล้วเทพ
เล่นงี้เลยเหรอ เอาแล้วมึงไอ้ต้ามึงโดนแน่
จั่วได้แล้ว
จังหวะจังหวะฟุบเมื่อกี้แหละจังหวะฟุบเมื่อกี้
เอาแล้วมึง
จั่วได้แน่เนี่ย
เออ
เอาแล้วมึง
จัวได้จัวได้
สุดยอดเลย
เอาแล้ว
อ่าวันอันเอสเก้าฮะ
มึงลงไปเท่าไหร่เนี่ย
ลงออก
สอง
สอง
แล้วตัวมัน cancel curse ป่ะ
ตัวไหนอะ
ตัวม้า
ตัวนี้เหรอ ไม่ไม่ไม่แข็งกำกี่ใบ
ใช่ สาม
เจ็ดแปดหก
อุ้ย
อืม
โอ้
รวมล่าง
อืม
จะตีละหนึ่ง
อืมอุ้ยหมดเลยล่ะ
เอาหมดนะ เจอสลับ defense attack นะ มึงตาย
ไม่มีเลย
ยังไม่มีไม่มี ไม่มี
เท่าไหร่คนเนี้ย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสี่
สิบ
โอ
ไป
สี่โอ้
้ย
ตายเถอะมั้งวัยรุ่น
ไม่รอด
อุ้ยปล่อยปล่อย
ชิคหายแล้วมึง
สิบเอ็ด
ชิคหายแล้วมึง
ตีไก่
สิบเอ็ดใช่ไหม
กระปากกระปาก
ใช่ใช่ผ่าน
หัวใจไปหนึ่งดอก มันขึ้นมาขนาดนี้เลยตามกันเราไปสู้มันวะ
ขอตัวไปตีเขาหน่อยได้ไหมฮะเอ้าชีวิต
บันทด
ชีวิต
สามห้าหก
แม่งมันมีม้ารักษาเคิร์ดวะสวยแล้วมึงไอ้ต้า
เจาะ เจาะ เจาะหน้าไม่เข้า ใช่
ใส่มาทำไมวะฮิววันแรกไม่ใส่ไม่เหรอ
ใส่ ใส่มาเจอไอ้นี่นี่แหละ
วันแรกไม่ใส่เว้ย
ขอมันมาด้วยนะ <laughs> เพราะมีมันมีคนเดียว
ต้าเอาคืนแม่งเลยต้า
เฮ้ย
บอกแล้วไง ตามกฎหมายนะให้ให้ปุ๊บเนี่ยถ้ามึงไปทำความอะไรให้เขาเสื่อมเสียหรือไม่พอใจสามารถเอาคืนได้นะแม้แต่เป็นเงินนี่ตามกฎหมายนะ นี่มาทำให้ monster มันตายเสื่อมเสียไหมเนี่ย
เอาเรียบร้อยยึด
ทำให้ความมีความลำบากยึกคึงเลยอ่ะ
เด็กไม่โครบแพ้
แพ้ไปเลยมึง
บังทำผิดอะไร
พี่บอกเลยว่าชนะไปเลยครับ
ไอ้ตาเขาอยากได้อีกใบอยู่แล้ว
อีกหน่อยเนี่ย พี่บอกเลยไอ้มึง MP ขึ้นยัง
โอ้
คือเราคือเราเป็นสี่
อีกหน่อยไม่ไอฮิว อีกหน่อยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนดีเวดดิ้งที่พี่เคยขายก่อนนะ ไอ้พวกฟอยล์ชุดนี้แม่งหลายร้อยเลยนะ อยู่ที่ว่ามันจะฮิตถึงถึงตอนนั้นหรือเปล่า
วาง มีแค่ตัวนั้นที่เจาะเข้า
อีกสักสองสามชุดอะหวังว่า
เธอทำให้ฉันหัวร้อนจิต
ซัมมอนเนอร์จะ
คนจะกลับมาเล่น
ไม่ stone มันเหรอ
ตะโตนป่ะ
ต้อง
stone stone ไปเถอะ
ให้เขาเสีย MP เล่นเฉย
อืม
ทำเสียงพี่ไปหน่อยทำไมก็ไม่รู้แต่ก็ทำตามไปเถอะ
ๆอืมมาเลยมาเลย
ผ่านนะ
เอาแข็งเลยตื่นตื่นขึ้นมามึงก็เอาเอาวันอันในชายมาปั๊ม
เดี๋ยว
ที่ลงวันอันไปออเนี่ยสบายเลยนะ
ใช่
แล้วมึงเก็บ no attack ไว้เมื่อกี้พี่กำลังจะอยากจะบอก no attack เนี่ยสำคัญมากเลยเกมนี้บอกเลย
วันอันมันบวกดิฟกี่เธอนะ
สอง
สองเทิร์น
เอากี้ใช้ skill ร้อยยังอะ
ใช้ skill อะไรแล้วครับ
ใช้ MP เหลือใช้วันอันใช้ skill เท่าไหร่
สองจ่ายสองผมเหลือหนึ่ง
อ๋อไม่พอเอาขึ้นมา
คือทำให้
เอามาเลยให้
เออทะลุไปเลย
สี่ห้าหกอุ้ย
ยังไงฮิวก็ชนะแล้วตอนนี้โกงยังแพ้เลย
ต้องต้องขอตัวตีอะตอนเนี้ย
คุมบอร์ดอยู่
แฮริสัน ลูกรัก คุณพี่ไปไหน ตีไก่
อืม
รวมพลคนตีไก่
เอาอันนี้ไปตีเลยเหรอสี่
โอ้ย
อือหือไม่ว่า defense คุ้มกว่าไหมเนี่ย
อันนี้คือรวมร่างเหรอ
อืม ไว้ defense ดีกว่า
อ๋อ
เออ
จะสี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่
อืมจะตีละ
อืม
ใจหนึ่งรักษาเคิร์ดก่อน
อืมโอเค
นานเหมือนกันนะ
อืม
นึกว่านึกว่าจะเล่นใต้อย่าเขย่าโต๊ะดิ เออเดี๋ยวเท้าโต๊ะแล้วเขย่าสิบเจ็ดนาทีแล้ว
ตบไก่
เหมือนเป็นเป็นยุคการแหละ
โอ้ยเล่นไก่เหรอมึงแอดเท่าไหร่
โอ้ คุณพี่
สิบเอ็ดสิบสอง
ไอ้ไอ้นี่บวกได้เท่าไหร่
แล้วก็ ไฟใบอื่นบวกหนึ่ง
บวกบวกได้แค่ตามเลเวล
เอาเท่าไหร่อ่ะหนึ่งทุย
ก็หนึ่ง อืม
อ่า อันนี้จะกลายเป็นแปดเก้า
เก้าอะ
เก้า ตีไก่
ตีไก่พันหนึ่งนะ อันนี้
ปีกไก่สองใบไม่มีวันเผาบาย
ตัวนี้ค่าตีเท่าไหร่ตัวตัวนี้ตีเท่าไหร่
ตีเก้า
เก้า
ห้าบวกสองพอนมีไนท์ในชาย แล้วก็ซาดีบวกให้หนึ่งเมียมันบวกให้หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
เมียซาดีนะไม่ได้เมียตัวตี
ใช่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 
มันมีอะไรในชายนะ
มีไนท์ในชาย
แล้วนั่นไหนป่ะนะ
ไนท์ไนท์ไนท์เป็นซาลมกับไนท์หมายถึงตัวนี้นะ
ไหนใช่ไหม
ตัวนี้บวกสองคนละตัวไอตัวนี้บวกอยู่แล้วเมื่อตีบวกสอง
อืม
คิดก่อนคิดก่อน
คิดอยู่ไอ้ต้นไว้เราคุยบัดดี้ว่าอะไรนะพอคิดอย่างนี้คือไม่มีอะไรหรอก
ใช้ไปเลย เฮ้ย ใช้ตัวนี้ดิ
เดี๋ยวตีเท่าไหร่นะเก้า
เก้า
ดีไหม
ดีไหม
เฮ้ยแต่เขาก็เหลือสองใช่ไหม
เออ ให้มันเหลือไปดิ
ทีเดียวทีเดียวเออทีเดียว
เออ เหลือก็เหลือ
ชายชายชายเท่าไหร่นะ
อะไรคืออะไร
ผมผมกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่
ถ่ายมันนับไงอ่ะ
อ่าวางแผนแล้วแล้วแต่มึง
นี่เหรออ่ะ
ขายขายเขาอะ
มันนับไงอ่ะนี่ปะล่ะ
ดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตรงนี้เหรอ
นี้ประตูประตู
พี่พงษ์ถ้าผมตีแล้วตายคู่แล้วมันฆ่าชายเท่ากันทั้งคู่แบบแพ้เลยอะใครจะ
สาม ห้าหก
เสมอเสมอใช่ไหมน่าจะ
เสมอเหรอ
เสมอเสมอ
เสมอนะ
โอ้แม่งเอ้ย
เอาดิแม่งเอางี้เลยเหรอ
เอาเสมอเลยเหรอ
เอาดิ
จะตีออเหรอหรือไง
ขยับแว้นนะเว้ย
คนนี้ตีเท่าไหร่
เยอะ
โอเค
สิบหกสิบหกตีสิบหก
สิบหกโห
โอ้โห
แม่เจ้า
ตัวบ้าเลยวะนะ
ถ้าคนนี้เขายืนอยู่นิ่งๆ เดี่ยวๆ นี่พี่เขาตีเท่าไหร่คนเนี้ย
ตีสิบสองถ้านับนับเนริมอร์ด้วยนะตีสิบสอง
นับในเรนโมตีสิบสองโอเค
รีโม
ยืนเฉยๆ ไม่มีเนริมอร์ก็สิบเอ็ด
หนึ่งสอง
เพเลนอ
แค่ฟังก็ท้อแล้ว
ห้า
เพเลนอวะ
เพลินอร์
เพเลนอ
โลนะ
โอ้พอดี
ทารินอล
ห้าร้อย
ห้าร้อยมิลลิกรัม
ที่คิดจะ
ร้อนว่ะ
การ์ดคือการแก้ปัญหานะครับ
สิบสองสิบสอง
จากแก้ปัญหาที่ดีคือยอมแพ้ครับ เริ่มต้นใหม่ดีกว่า
เขาเรียกหนีปัญหากันนะ
แก้ไม่ได้ก็เริ่มต้นใหม่เลยครับ ไม่ใช่ตาดีครับแข่งกันสองในสามโอ้ไม่ใช่
ยอมตาย
โหแข่งสองไอ้
อุ้ยเฮียยอม
เฮ้ยทำไมยอม
สาม
ยอมตายเลยเหรอ
ตายวะ
ต้อง
ยอมตายเลยวะ
มันเป็นทางชนะสุดท้ายของผมแล้วตอนเนี้ยใช่
จริงดิ ทางไหนผมก็ยังมองไม่ออกเลยเฮีย
อ่ะตีวันอันเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาเตอร์ฮาร์
อ่ะโอเคผ่าน
เพราะละอัน
ทางชนะยังไงวะ
ไม่รู้ดูเป็นหรือเปล่า
แอปเท่าไหร่
สิบเฮ้ย เอามันต้องลงร่างสองนี่ว่ะ
ใช่
อ่าขอทางสุดท้าย โดนปิดไปแล้ว
ก็กูถึงบอกมึงไงว่า
ลืม
กูบอกว่าไงให้ใช้ใบนี้ แล้วตัวเนี้ยใช้หาแล้วก็เอามารวมอ๋อแต่กูไม่อยากพูดเพราะว่าเดี๋ยวยูไม่ได้ยิน
ใช่ อ๋อ
หรือบอกมากไม่ได้
อยู่
คิดว่าอะไรวะ no attack อะ
คนนี้เก้าใช่ป่ะ
ตอนนี้เหลือแปด
ตอนนี้เหลือแปด
แวนดีกว่าพี่นุกอะ
มาดิวะ
ไปข้างล่างกันดีกว่า
รู้ผลแล้ว
น่าจะน่าจะนาน
สิบเอ็ด
รู้ผลแล้ว
เล่นไหนอะ
เนี่ย
เอาตายตายตาย
คนเดียวก็เต็มแล้ว
อืม
การ์ดที่ไหนไม่รู้
อืออ่ะ
พี่พงษ์
นะ
ผมวานหยิบของทีมเงินผมไม่รู้
ผ่านแล้ว
อ่ะรีมานะเอ้ยอ่ะรีมาตัวหนึ่ง
วีใช่ไหม
วี
ตัวสอง
ทีเรียมเล่นนานเหี้ยทีเรียมมีเล่นเฟียวด้วยไม่เฟียว
แอทแท็กเท่าไหร่ครับ
อ่าสิบเอ็ด
ออกไปก่อน
ตะกี้ถ้ามึงจะออกมึงต้องลบสอง
ผม
เสร็จแล้วก็ปล่อยฮาร์ดตัวหนึ่ง
ไม่ผมผมผมไม่รู้ผมผมไม่รู้มันต้องรวมร่างสองผมลืม
อ่ะสี่ครับ
อืม
เท่าไหร่เนี่ย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเหรอ
สิบสองสิบสาม
เฮ้ยงอยแน่
อ้าว
สิบสี่
งอยแน่
นับอยู่นับอยู่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
โอเค ตาย
เออตาย แพ้เลยวะ
แพ้แพ้
อ่า เรียบร้อยครับ
มีหยินหยางไหมบนมือ
มีแล้วเชื่อไหมเพิ่งจั่วขึ้นได้เมื่อกี้กูถืออย่างเงี้ย
เอามี เนอะ
โอ้โห
อ๋อ
เมื่อกี้เนี่ย
ถือท่านี้เลย
เอ้ยถ้าถ้ารวมไม่แน่นะเนี่ยผมอาจจะชนะได้นะ
อ๋อมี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 หยินนี่
ก็
เฮ้ยไม่ไม่แม่นี่เสมอ
ไม่แต่เมื่อกี้
ไม่เหมอ
ตีตายคู่
แต่ถ้าเมื่อกี้
มึงมียินเหรอเมื่อกี้เนี่ย
มีมีมีหยางเอ้ยมีหยินมีหยิน
ตา
ผมผมมีนี่ แล้วผมก็มียิงมิติ
จั่วเลยพี่พงษ์ ไม่แต่ถ้าเกิดเองจ่ายอะไรเองจ่าย
ไม่พอ
MP มาแล้วเองออกเองจะไม่มี MP ใช้แก้ไง
ไม่มีใช้
อ๋อ
พอพี่แปดส่วนเธอหน้าพี่ตีสวนเองก็ตายแตกเหมือนเดิม
อ๋อ
ผิดกล่อง
ไม่ใช่แต่กูก็เขียวเนี่ย
กล่อง
ศูนย์เขียร์ศูนย์เขียร์ศูนย์
อ๋อมีมีนี่
อ่ะ ก็ตามสัญญาครับที่หนึ่งนะครับ อ่า
ครับผม
นี่เลย อ่านี่ครับ นี่คือยินมุกนะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวนะตรวจก่อนเดี๋ยวหาว่าโม มุกเปล่าเนี่ยมุกเปล่ามันเป็นมุก
โอ้โหแฮริสันสองใบ
จะเจอน้ำน่าจะ
นี่นะครับยินมุกนะครับ อ่ะ
ยากนะ
ฮิวรับไป
ครับ ขอบคุณครับผม
เป็นหลักฐานนะครับ เราก็ถ่ายคลิปไว้เลยแล้วเดี๋ยวก็ส่งให้
ครับครับขอบคุณครับ
เอาไปทำไม
บริษัท เราก็แปะโพสต์ที่
เอาไปทำไม
ที่เพจพี่แล้วก็เอาไปให้บริษัท
ไม่มีตัวตี
เอาละใครที่เล่นซัมมอนเนอร์นะครับ หรือว่าใครที่ลูกค้าเก่าๆหรือว่าอยากเล่นก็มาเล่นกันได้ อันนี้ก่อนอื่นเรากดไลค์กดแชร์ก่อนนะเฮล
ครับ
ชักชวนมาเล่นกันหน่อยสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกนะ กดเปลี่ยนนิดหน่อย
ผม อ่า ผมเล่นมาสิบกว่าปีแล้วครับ Summoner เนี่ยอันนี้ของใหม่ก็เลยมาจัดซะหน่อย
นี่ นี่ เมื่อก่อนโดนผู้ใหญ่พี่ๆก็ตบแหลกนะแต่นี้เราเป็นพี่เรามาตบคนอื่นละ
อ่า ใช่ครับ
ตาเป็นไงเล่นแล้วสนุกโอเคไหม
ผมไม่ชอบม้าครับ
ไม่แต่เราก็ใส่
เฮ้ยโหลดไว้ ไม่ชอบมา
ไม่ชอบม้าแต่เราก็ต้องใส่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรซื้อไฟไปเล่นใหม่ได้ไหมอ่าไปแล้วครับ เอาฮิวบ๊ายบายหน่อยแล้ว
ครับ บ๊ายบายครับ
ดีครับ